ราดนะลูกน้ำยำ
อืม
อันนี้ก็เป็นเมนูง่ายๆแต่ก็อร่อย
อืม
<laughs>
สวัสดี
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 ค่
ครับ
ค่ะ
ะ พบกับช่อง
ครอบครัวตัวกลมลัน
ลันลา
ลันลาลัน
ลา
ลันล
ลา
ลา
า
วันนี้จะมากินเมนูที่มีชื่อเรียกว่า
เมนู เบคอนยำเบคอนกรอบไข่ต้ม
เย้
ขอเดินก่อนเลยนะคะ
ฮะไม่ใช่อันครับอันนี้ครับลูก
ค่ะวันนี้ก็
แล้วก็จะเป็นปูอัดค่ะ
ใช่ค่ะวันนี้ก็จะเป็นยำเบคอนข้างบนนี่จะเป็นเบคอนกรอบนะคะเอามาย่างกรอบๆคลุกเคล้ากับน้ำยำแล้วก็มีเห็ดมีมะเขือเทศ ข้างล่างก็จะเป็นไข่ต้มเราก็
มี เห็ด
ไข่ต้ม
เอามาเหมือนเอามาโปะบนไข่ต้ม
เยิ้ม
ผสมผสานกันก็อร่อยไปอีกแบบ
มีผักด้วยค่ะ
ๆใช่ครับ
มีผักด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
มีผักด้วย
แล้วก็มาทานข้าวกันเลยนะคะ
ก็ ลุยเลย
ทานเลยไหมคะลูกไม่ทานแล้วลูกทานแล้ว
<laughs> นี่เป็นไข่ต้มข้างล่างนะครับนี่ครับไข่ต้มแค่ไข่ต้มก็น่ากินแล้วอ่ะ
นี่ค่ะนี่ไข่บวกเบคอนกรอบ
อืม
กรอบมากนะเนี่ย
กรอบกรุบครับกรุบครับหรือกรอบดังอ้อ
ดู
ขอด้วยค่ะ
<laughs> กรอบแบบไหน
เผ็ดนะลูกมันน้ำยำนะ
ค่ะ
เดี๋ยวลองชิมลองชิมดิลองชิม
นี่ครับอืม
ไม่เผ็ดหรอกไม่เผ็ดมาก
อืม
ลองชิม
มันเป็นช้อนแม่ค่ะ
อืม
ไม่เป็นไรมันนิดเดียว
โอ้เผ็ดมากค่ะ
อืม อืม
อร่อย
อืม
เบคอนกรอบมากแล้วมันก็ผสมกับน้ำยำมันก็ เข้ากัน
ยำมีความเปรี้ยว เผ็ดนิดๆเปรี้ยวก็เปรี้ยวไม่มากนะครับเปรี้ยวพอดีพอดี
อืม
อืม
อยากกินเบคอนแต่มันเผ็ดอะค่ะ
อืมอร่อยครับผมอร่อย อืมดี
อยากกินเบคอนแบบไม่เผ็ดค่ะ
อืม
อืม
เบคอนแบบไม่เผ็ดอะค่ะ
แบบไม่เผ็ดเหรอครับ นี้ยำไปแล้วสิลูกจะมีไหมเนี่ย
อืม อืม
อันนี้เหรอคะ
อืมครับอืม
มียำยำด้วยค่ะ
เผ็ดนิดหน่อยค่ะ
อืม
ไม่เผ็ดมากนะลูกทานได้
อืม
ไข่ต้มก่อน
อืม
ดูสิดูเบคอนสิโอ้เด้งด้วยเด้งอันนี้เด้งเอง
เด้งเองเด้งเองอันนี้เบคอน กรอบ แล้วก็ย่างไปจนมันกรอบครับ
ความจริงแค่ไข่ต้มกับน้ำยำก็
ใช่
ถือว่าอร่อยแล้ว
อื
เพิ่มความอร่อยคูณสองด้วยเบคอนกรอบ
ม ไม่มาด้วยนะครับมะเขือเทศ
ๆเอามาก่อน
อืม
ลูกด้วยค่ะ
นะครับอืม
เอาลูกด้วยลูกด้วย
อื
เลอะมือไหมลูก
ม ตอนแรกไม่เค็มใกล้จะเค็มแล้ววันนี้
เอาลูกเช็ดมือลูกเดี๋ยวไปยำตัดล่างนะลูกน้ำยำ
อืม
อันนี้ก็เป็นเมนูง่ายๆแต่ก็อร่อย
อืม
โอ้ เริ่มพุ่งเลย
ออก
อืม น้ำมะเขือเทศพุ่ง
อร่อยพุ่งปี๊ด
เข้มเหรอคะ
เค็ม เค็มมือลูกอะลูก ลูกบอกอือหือลูก
อร่อยจนพุ่งอะครับผม
อืม
อร่อยจริง อร่อยยังไงเนี่ยพุ่งเลย
ลูกเดียวก็ไม่พุ่งหรอกจะสองลูกไง
ครับ อ้าวยอด
เอาลูกใหญ่ไหมคะ
อืม
ถ้าคุณว่าเอ็มกินมะเขือเทศแบบเนี้ยแล้วยังไม่พอก็ต้องกินลูกใหญ่แบบเนี้ยค่ะ
อืม
ค่ะชิ้นใหญ่
ลูกเล็กก็อร่อยแล้วลูก ลูกใหญ่เก็บไว้บ้าง
ไม่อยากไปเสริมบารมีลูก
อืม
อืม
นี่ครับผม เบคอนกรอบๆเต็มเต็ม
อื
อ
มื
ม
ดูสิอือหือชิ้นใหญ่มากอือหืออ๋อหล่นร่วงหมด
เอามาลอกเปลือกของปูอัดกันค่ะ
อืม
นี่ลอกเปลือก
ใช่ น้ำยำน้ำยำอืม
แม่เอาปูอัด ผสมกันไหมคะ
อืม
อืมหนูกินเถอะลูก
ไม่เป็นไรหนู
เอามาชิ้นหนึ่งก็ได้ค่ะ
แกะ
น้ำยำ
อืมนี่ไง
นี่ค่ะ
อร่อย
มีการผสมผสานปูอัด
อ
ดูสิมันจะอร่อยแค่ไหน
ื ม
เอาน้ำยำมาลูก
อืมอืม
นี่
เอาเปลือกนี่เปลือกนะคะนี่นี่นี่
อืม อืม
นี่ ของลูก
มีประวัติด้วย
อืม
อืม
คุณพ่อเอาไหมคะ
แล้วก็
ฮะ
อืม
ไม่เอาโอเคค่ะ
เบคอน เบคอนกับปูอัดลูก
อืม
อร่อยนะคะ
อืมอร่อยมาก
เอาอีกได้นะคะเพราะลูกมีตั้งเยอะ
อืม เอากินก่อนแล้วลูก
ค่ะ ลูกก็อิ่มแล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
งั้นให้แม่ค่ะเพราะลูกไม่ไหว
แม่
อืม
นี่ครับอืม
บอกแล้วว่าเบคอนกับอันนี้มันเข้ากันมากๆลูกกินแล้ว
ใช่ค่ะลูกอมแล้วอร่อยมาก
อืมอืม
ก็ ฝนมันตกค่ะฝนมันตกช่วงนี้ฝนตก มีน้ำก็เต็มมองสวน
อร่อยจนพุ่ง
พ่ออย่าใส่เยอะสิคะ
อืม น้ำมะเขือเทศพุ่ง
พ่อเอาสุดท้ายเร็วเอาเลย
อืม มันอร่อยอ่ะ
อืม
เบคอน
อืม
อันสุดท้ายแล้วแบบให้คุณแม่สักครึ่งหนึ่งแล้วกัน ลูกอิ่มแล้ว
ค่ะขอบคุณค่ะ น้ำยำมัน
อืม แค่นี้ก็อร่อยมากเลย
ไข่ด้วยค่ะ ไข่ด้วย
อร่อยอร่อยสุดยอด
ไม่เอาค่ะ
ไข่หมดแล้ว
อืม
แค่นี้ก็อร่อยแล้วอร่อยง่าย
อืมอืม
ๆพ่อ
หมดแล้วค่ะ
อือหือ
อืม
คุณพ่อเสริมผักค่ะ
ค่ะ
ทำแบบ
อุ้ยเอาเสียข้าวเสียลง
ฉันกรุบเลยอันนี้เบคอน
อืม
กินได้ลูก
กินได้ค่ะ
มันจะกรอบ
อืมครับ
ๆยอด อืมเอาพ่ออืม
อืม อืม อืม
ฮะ
น้ำยำก็ชุ่มคอ
วางเลยลูก
อืม
รู้ช่วยเคลียร์ค่ะ
อันนี้ไม่ต้องค่ะ
ผักออกก่อนค่ะ
กาแฟไม่เอา ร่วมด้วยช่วยกันค่ะ
อืม มันดูแบบว่า พันกันไปพันกันมาหรือเปล่าลูก
ไม่เป็นไรค่ะอันนี้ผักออก
นะคะ โอเค
เอามะเขือเทศออกนะคะ
ไม่ไรลูกเดี๋ยวเลอะมือค่ะลูก
อืม อืมอืม
เช็ดมือลูกเช็ดมือกระดาษชู
เอาผักออกเลย นี่นะคะกินได้สบายเลย มันนี่ค่ะตรงนี้มันเหลืออยู่
อืม
อย่าเคลียร์มีซอกอันไหนกินหมด
อืม
ตรงนี้ด้วยค่ะตรงนี้มีตัวแอบอยู่ค่ะ
อืม
แอบในมะเขือเทศ นี่ เห็ดก้อนเล็ก
น้ำจิ้มของลูก
อืมอืม
นี่ไง
หมดแล้วค่ะ
อืม อื
ทุกคนส่งเสียงตบมือ
ม อืม
กินหมดเลยแล้วเนี่ย
มันอร่อยมากค่ะลูก
ใช่ค่ะกินหมด ถ้าคุณ
อร่อยไม่เปลี่ยน อเดียนไม่ปล่อย
อดีตไม่ปล่อยนะคะ ก็สำหรับวันนี้
หนูอย่าไปเช็ดอย่าไปเช็ด
ก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ คลิปหน้าจะทำอะไร หรือ
กินอะไร ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืม
ดูคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะคะ
ครับผม
ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมดีเด่นของเราในวันนี้กระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเลยนะครับ ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
บายบายเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนรักผู้ติดตามทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายครับ